สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมูน้อยออกลูกเด้อครับ หมูป่าพันธุ์ผสมนะครับ เหมยซานออกลูกครับ ตกลูกนะครับ <coughs> เพิ่งออกนะครับ บ่ฮู้ว่ามันออกตอนไหน ปรากฏว่ามันออกเองนะครับ เช้ามาเกือเหงื่อ มื้อคืนบ่ทันออกนะครับ มาเกือเหงื่อ มามื้อเช้ามากะมานับเบิ่ง เอา มันคือมีลูกหมูนะครับ แสดงว่ามันออกช่วงค่อนสิแจ้งนะครับ เบิ่งยังมีสายหยังเอิ้น สายสะดือบ่ครับ อยู่นำลูกมันอยู่ครับ นะครับ ได้ทั้งหมดแปดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังน้อยๆ อยู่ครับ <laughs> นะครับ เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หมูตัวเล็กนะครับ นะครับ นะครับ หมูน้อย หมูน้อยครับ หมูน้อยนะครับ <coughs> อันนี้เป็นหมูแม่สาวนะครับ หมูแม่สาวเพิ่งตกลูกได้เทื่อแรกนะครับ ไข่อยู่นะครับ ได้แปดตัวนะครับ เบิ่งหมูน้อยนะครับเด้อ ครับ เพิ่งตกลูกนะครับ อันนี้คือ นี่ครับ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ของหมูมหันนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้คือ เอ้า กำลังกินนมเด้อบาด เพิ่งออกนะครับ น่าจะบ่เกิน 2-3 ชั่วโมงที่แล้วครับ ยังโตจอยๆ ให้ลูกกินนมนะครับ แปดตัวนะครับ ครับผม ยังมีสายสะดือติดอยู่นะครับ หมูออกใหม่กะสิต้นจะน้อยจ่อยๆ ตัวจ่อยๆ นะครับเด้อ นี่กำลังกินนมแม่ นะครับ คันใหญ่ขึ้นจองได้เด้อครับเด้อ อีกเดือนกว่านะครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะออกนะครับ พ่อพันธุ์ อันนั้นแม่พันธุ์ม่านคือกันนะครับ ตัวนั้น ขอบคุณอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ม่านอยู่สามแม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งคลอดนะครับ นะครับ เบิ่งทากินนม แย่งกันกินนม เบิ่งเบื้องต้นนะครับเนาะ สวัสดีครับ